นี่เราเป็นแบบธันพุทธบริษัททักคนทำได้นํำเส็จเล็กน้อยเรว่าวิธีปฏิบัติเป็นาท่าันพุทธบริษัททุกคนทนมาทุกคืนเรื่ว่าอาจจะจับจุดไปได้ก็ได้ในการปฏิบัติที่เราทำกันอยู่นี้คือทราบว่า ต้องมีทั้งศีลทั้งสมาธิทั้งปัญญาควบคู่กันไปแล้ว่าสมาเสมอกันคำว่าศีลเป็นภาพื้นในการปฏิบัติถ้าศีลของเราไม่บริสุทธิ์เป็นการยากที่จะทำสมาธิหรือปัญญาให้เกิดขึ้นได้แล้วก็โดยเฉพาะอย่างยิ่งการปฏิบัติแบบนี้ เป็นการปฏิบัติแยกออกจากสมาธิธรรมดาทำไม่แยกออกนี่ไม่ได้หมายความว่าเราไม่ใช้สมาธิธรรมดาสมาธิธรรมดาที่เราปฏิบัติที่เราเรียกรู้ว่าสุข,ขาวุปัสสโกก็เหมือนกับเบราศึกษาความรู้ในห้องเรียนเรียนจบปีหนึ 2, ่งปีสองปีสามปีสี่จนสร้างถึ็นักเตะ ไม่ว่าเป็นหลักวิชาทฤษฎีเยๆแต่ก็มีผลในการบรรลุการบรรลุมรคผลตั้งแต่พระโสด,ดาติคาธานาคารหันอันนี้นันรู้ได้ดแต่ไม่เห็นสีเหม็นเจวันดาไม่เห็นนรกไม่เห็นสวรรค์เพราะเราการปฏิบัติแบบนี้ก็เหมือนอกับว่าเราศึกษาวิชาในห้องเรียนแล้ว ก็ไปศึกษาการเล่นกีฬาตัวหนึ่งที่ท่าเรียกว่ากีฬาสมาธิทําม่ากีฬาสมาธิหมายปวาว่าใช้กำลังของสมาธินั้นเพื่อเห็นและเพื่อเคลื่อนไปสู่พบต่งา,างๆที่เราไม่สาม,มารถเห็นได้ในตาเนื้อที่เราไม่สาม,มารถจะมีควา,ามร,ร,ารู้ในตางเรื่อปัชของเรา เพฉะนั้นวิชาน h i s ท่าน,นเรียกว่า,า,า,าวป,ปิญญาาปิญญาแปลว่ารู้ยิ่งหรือว่ารู้เกินอารมณ์ธรรมดาปัญญานี้ตทำแบง่งเป็นสองประเภทสหรรถมนุษย์จิจัดเป็นปัญญาหนึ่งในหกขวามปัญญาสมรรถปิญญาอีกส่วนหนึ่งต้องทำได้หกอย่างมีการแสดงนิได้มีหูวเป็นที่เป็นต้น คือการปฏิบัติแบบนี้แต่จะเป็นการปฏิบัติแบบที่เราทำนี่คนดีเป็พผูกวิญญาคนดีปฏิสัมพิทธญยณนคนดีกำลังจิตของบรรดาทุกท่านต้องน,นส่มั่นเสมอกันในศีลศีลเป็นธาตขึ้นใหญ่สังเกตดูให้ดีว่าการฝึกเนี่ยมีผลต่างกันระหว่าง,าง,าง,างพระนันดร์กับประวัติ สำหรับพระเนนีพุทธนยาติเรเพีาว่าพรเนนีมีสิขยาบทมากพระมีสองร้อยี่สิบเจ็ดิขาบทที่จะต้องรามาระวังอากษาเพราะว่าเป็นโพธิเนยาบุคคลสำหรับเนนีสิษยาบทตรเจ็ิษยาบุตรทว่ามีเพียงแค่ห้าสิขยาบท นในสิขาบทที่จะบังคับเราจริงๆมีมากน้อยต่างกันนั่นแต่ละฝ่ายถ้ามีการบกพร่องในสิขาบทที่ปฏิบัติที่เราเรียกธรรมสิ่งเมื่อบกพร่องก็ไม่สามารถจะเคลื่อนตัวไปได้นี่เขาจว่าจึงมีผลเร็วกว่าพระนเนนเพราะพระเนนนีบางทีพลาดพลาดทางคูบาอาจารย์สอนเมื่อการที่ไม่ถูกไม่ควร เพราะว่าจะไปโทษท่านเพื่อรับการศึกษาไม่ได้เสียหนึ่งโท้าสิดขาบทเล็กน้อยเราละเมิดได้ไม่เป็นไรนั่นแหละเป็นปัจจัยท่านในเคลื่อนไปไม่ได้ถ้าเห็นเลยว่าสาราปฏิบัติมีการจะสมาธิแบบนี้จะเป็นการสีสัตย์ให้มองเห็นภาในขณะใดถ้าจิตใจของเราบริสุทธิ์ด้วยศีล ขณานั้นคืนนั้นหรือเวลานั้นระหวันนั้นถ้เาเรค่อยจะมีความแจ่มใสเ,จ,เจ,จะเพื่อการจะเข้าปิดจะเข้าสู่สม,มาธิต่อเข้าง่ายอารมณ์กะแจ่มใสเห็นอะไรก็ชัดเจนมีความรู้รวดเร็วในด้านปัญญา <c oughs> ถ้าหากว่าวันใดจิตใจเข้าต้องบปิศสีน ว่าน,นั้นความมืดมัวของจิะเกิดขึ้นอันนี้ในสมัยก่อนเขาพูดนะอาจารย์แบบนี้ขอหเราเชื่อว่าการเป็นของไม่ยากสิ่ห้าถ้า,า,ถาวันนี้มันต้องแต่เาตั้งจใจสจมาทานด้วยความจ,จ,าจริงใจความแจ่มใสของจิตมันก <c oughs> <ม>็เกิดเสร็จรล้วรับถ้ามาเอินเป็นอำบับสิขาหมดใหญ่ตั้งแต่ในสังขารดีใจจนไป ก็เลยปีตัวไม่ขึ้นเพราะว่าสังขาริีเศษไไปสามารถจะแก้โดยการแสดงเพียงแค่บัดทุกกฎตัวเดียวเขาเห็นว่าจิตมีความไม่สมบอยู่มากมีเรื่องเข้าสิ้นเป็นเรื่องใหญ่ของบรรดาท่านพุทธมริัทสุกท่านให้ถือว่าเป็นเรื่องสําคัญเพราะว่าเป็นภาคพื้นที่เป็นก้าวเป็นปสู่ระบบที่เราจถึงเข้าถิง สมาธิเรียก่าเป็นหนาสำหรับสมาธิคาว่าสมาธินี่เป็นการสร้างใจสมาธิเี่ไม่มีอะไรมากเป็นการสร้างใจแต่ว่าการสร้างใจสำหรับการฝุกธบุญญาก็มีความจําเป็นที่ต้องใช้ธรรมวิปนาแต่ารกับอย่างอื่นถึงแม้ว่าสุทธบุญญาของก็ม่กัน ชาปุสกัญญาอก็หนักมากเราจะต้องใช้กระสินถึงสิบอย่างก็ะสินแต่ละอย่างก็การารใช้คำวิารณ์ตัต่างกันใชอารมณ์จับนิมิตตัวต่างกันมีบางคนเคยถามว่าทำไมจึงต้องใช้คำวิจารณาอย่างนี้ทำไมจะใช้จระสินไม่ได้หรือเร่ความจริงอาตจมาก็คิดว่า อาตมานี่ก็พบยบายามที่สุดที่จะหาทางให้มันง่ายที่สุดแต่มางคนก็กลัาหาทางที่มันยากที่สุดกอเลยไม่รู้จะสนใจอะไรใครว่า,า,าถามว่าเวลานี้เขาเลิกทำกระสิงกันแล้วหรือก็จะต้องบอว่าผู้ถามไี่จอมโง่ก็มีหลายรายเือนันมนุษย์จอมโง่ก็จมี ใจคนประเทนี ane, ere, dio, ้เขม่ไคนอดดีเขาไคนอดเร็วเพราะว่ามีไม่มีความรู้อะไรจริงๆจังความจริงกายจักรวาลศาสตร์มนุษโนอิทีนี้มันเป็นสองยยกถ้าเราใช้แต่สิ่นอะไรคิดว่าอ้าทั้งชาตินสงสัยว่าจะได้หรือไม่ได้ตอนนี้ก็อะไรก็กำลังใจ คนเราเวลานี้อ่อนแอลงไปมากถ้าเราจะถอยหลังก็ไปทัก4สี่ห้าสิบปีเราจะเห็นว่ากำลังใจของคนสมัยนี้กับกำลังใจของคนสมัยนั้นต่างกันเยอะนี่ท่านเครถามว่าถ้าการฝึกมโโยิิีนี่ถ้าต่อไปจะพุทสินกัได้ไหมก็ต้องตอกว่าถ้าว่าแท่งเครา่องนาะมโนยิธี เรื่องกระสินหน้าสิบอย่างเป็นของง่ายอันนี้เพราะอะไรเพราะว่ากระสินหน้าสิบอย่างก็ฝึกเพื่อจะเข้าถึงมโนจิธิแต่กระสินหน้าสิบอย่างนี้คุ้นง่ายก็ต้องการฝึกให้เข้าถึงที่สามและเข้าถึงหน้าสิบยาหกก็ได้รู้ว่าทุกท่านได้มโนจิตินี้จริงๆจะจับสถิติกองไหนก็ตามเป็นของง่ายไปหมด ดัะนั้นว่าที่เราเรียนธรรมนีเถ้าถึงมโนวิธิมันก็เลยมันเป็นผลมันก็สินไปแล้วไม่ใช่ขึ้นแต่สินถ้าสินเหมือนกับต้นไม้ต้นไม้ที่เราปลูกลงไปกวหวังนีได้ดอกหวังค์นี้ไม่ผลเรารยกมโนยิธินี่มันเป็นผลของกระสินถ้าเราปฏิบัติจนเข้าถึงผลของกระสินถพาทำไมเราจะต้นของกระสินไม่ได้ ใจะถามไปทีว่าควรที่จะกลับไปทำกระสินใหม่ไหมอันนี้ก็ต้องขอยกให้เป็นปัญญาของท่านถ้าท่านโง่ก็ควรจะกลับย้อนไปจัดกระสินใหม่ถ้าปัญญาฉลาดมันก็ไม่จำเป็นอนนี้เพราะอไรเพว่าการสึกมโนยุทิมันเป็นสิ่งที่เราจะึงได้แต่กระสินแต่การปฏิบัติเย่างนี้มันก็ได้ไปแล้ว ขย่าย์ยงขึ้นต้นใหม่ก็ไม่ว่าอะไรระวังกำลังใจไม่ได้ใส่ใส่ที่มป็น่ใจแค่อารมณ์คนจะได้รู eting, yeah. ้สาความจริงแต่ว hmm. ่าท mm ี hmm. ่ม right. no, no ันน oh ี hmm. ่น่าจะดีไม่มีใครโง่แบบนั้นแต่ก็มีแค่เจะปรากฏว่านาริยะไม่ไม่ก้ามันนี่ก็มีคนโง่ประเภทนี้มาถามก็จึงขอพูดแค่โมเสก่อน ถ้าเราพูดแก้ง,ง่ไว้ปฏิจะเลยง้อจางเขาเก็เคยรู้ว่าไม่สมาอะโปกที่ก็มาฝึาากสมาธิพอจบแล้วคือคนมาถามว่าเวลานี้ไม่จะได้จินแล้วหรือไม่ทำแล้วหรือก็รู้สึกว่าคนโงโงอโแบบนี้ยังมีอยู่ก็น่าสลดใจ ก่อนจริงการปฏิบัติแบบนี้จะลองดูก็ได้ถ้าท่านทำกันได้จริงจิมโนยิธิเช่นได้แล้วคล่องจริงจริงไม่ว่าจะกระสินมาทุกอย่างทุกอย่างมันเพิ่มจะพับกระสินแต่ละกองจะเป็นประจายทันทีหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ อันนี้ไปขอไม่ยากเลยเพราะจิตถึงก็ถึงจะได้ไม่ได้อยู่ที่อารมณ์จิตเป็นสมาธิพ่อไหมแก้ว่าได้มโนมิ้มิจริงๆกําลังสมาธิพ่อเพียวว่ากระไรทีก็เกินอารมณ์ของจิตก็เข้าถึงผลอย่างราชนีมัเคยถามว่าจะถึงสิบกองจับได้ทั๊บๆๆก็สิบทัะจายไปหมดจนรวมไอจับได้เพียงแค่ระยะไม่กี่ อระลัยหมายโหตจาตะจัพพะปะปะสงข์สภาวะซึ่งเป็นเวทายคือตะตะวีะกิญจาตะเกโธเตโธกะกิญจะเกโธอะนิวาโยกิญหน้าโพวะกิญจะมีเอ๊กเล่กจะกิญมีละกิญจิตะกากิญอาโลกากิญอายกิญแล้วก็อ่า เม่อากะลงอากาก็สิงนวกาจะสิ้ว่างก็สิากายก็สิ้นกสว่างโธ่ากสิ้ถ้าเราจะจับจริงๆมันจะขึ้นไปเกายทันทีทันใดจะแสดงว่าจิตว่าจับยอดสติไม่ลยไอี้พกว่วที่ในฟังนี่มันหมายความว่าทุกคนที่นั่งอยู่นี่มีโอย่างนั้น แลลว่ามีคนโง่บ่อยๆมาถามก็เกดความมังคาาด้วยกันเตรียมใครก็เขาสอนอย่างนี้อยู่ก็มาถามทุกอย่างโน้นเขาสอนอย่างนั้นไปถามทุกอย่างโน้นไอ้กับข้าวที่กำลังจะกินวางอยู่ข้างหน้าในกินไม่ได้ชอบจะไปกินในของที่มันไม่มีแต่ความไม่มีนันถ้าเป็นวารฉลาดมันก็ดีถ้าเป็นการแสดงความโง่ คือมันไม่มีผลนห้ขอทุกท่านที่พูดนี่รับฟังเข้าใจขอทุกท่านที่นั่งอยู่ที่นี่ไม่ต้องการจะกรางจิตใจของท่านหมายความว่าหมายความว่าท่านโอ้จะใครธรรมทานจะได้บอกว่าจะสิก็ดีกรรมฐา,านทุกกองก็ดีก็คือกรรมฐานได้ธรรมฐา,านกรรมฐา,า,า,านทุกกองมีสิน้นยด็ตามคนที่ต้องการก็คือความสิ้สเป็สมาธิ สำหรับเจตสิกพระพุทธเจ้าทรงจัตไว้เพื่อเจตยางมัแต่ได้ว่าเราต้องการจะศึกวิญาและวิชาฌานเราก็มีความจำเป็นจะต้องทำให้เจสินเป็นพื้นฐานอันนี้ที่เราปฏิบัติการในมตนเจตสินกได้บ้างถ้าว่าเจตสิกไม่ใช่เสิกจะรู้ว่าความต้องการก็คือจิตเป็นสมาธิ สำหรับใจสินนถ้าเป็นกรรมฐานหยากคำว่าอยากไม่ใช่ของคำหมายความว่าจับภาพเป็นมาเป็นพื้นฐานเป็นของหยากจึงเป็นง่าเป็นทางสีได้ง่ายแต่ว่าเราที่เราปฏิบัตินี่ไม่ใช่ใจสิ่นเป็นการยึดภาพสีเป็นพื้นฐานเป็นกรรมฐานที่มีความละเอียดกว่าจับไม้ยากกว่า เน่ยทำไม่นีเอากรรมฐานที่จับได้ยากกว่าจะสินไม่ใช่ทั้งนี้ก็เพราะว่าาหตว่าอันนี้จับได้ยากกว่าถ้าเราจะไปใช้ระถึงก็เลยจับง่ายกว่าในเมื่อเรามาจับของนี้ง่ายกว่าแล้วมัเมื่อจับได้ก็มีผลเราไันก็ไปขอจับของที่ยากกว่ามันจะจับง่ายกว่าเยอะนี่เป็นผลยาก แล้วตอนนี้ไปก็วันนี้พูดยาไปนิดหนึ่งก่พอตอนนี้ไปเราขอพูดถึงวิธีปฏิบัติวิธีปฏิบัติองบรรดาทานพุทธบริษัทจะให้ได้จริงจังแต่ว่ามันก็ยากอยู่นิดที่ว่าทำไมการปฏิบัติเป็นได้รวดเร็วไม่เสมอกานอันนี้ก็ไม่ว่าถ้าบางท่านเคยเจริญกรรมฐานอย่างอื่นมาแล้วจริง มาจากคำวนาแบบนี้ใชอรมณแบบนี้เพื่อแยกมาจากอารมณ์เดิมอารมณ์มันก็แยกกันถ้าอารมณ์แยกกันว่าอรา,าอรมณ์สอนเราใช่จริงพอมาจาับยานีนเข้าอารมณ์ก็เดิมไออารมณ์เดิมมันจะน้อมไปหาของเก่าได้ของใหม่เราก็จะเอาของเก่าเราก็จะดดงมขา เออถ้าพูดนี่มันไม่หมายความว่าท่านคนนั้นเลยมันเป็นของธรรมดาไม่เป็นเลยเออของที่เราใช้มันจนชิมก็เปลี่ยนเข้ามาที่ใจแล้วก็มีระบบฝึกมันกเป็นทางเดินไอ้จะว่าจะไม่ใช้คำวนาเดิมได้ไหมก็ต้องตอบว่าได้แต่ว่าผลที่จะเห็นอะไรต่ออะไรมาอาจจะได้หรือไม่ได้ดีอย่างหนึ่ง เอ้ชาอัาานคำภาวนาอย่างนี้มันเป็นคำภาวนาจะพอสิดแทนที่เราจะใช้สินงท้่ติดเราก็มาใช้อย่างเดียวจะเอาว่าเราจะฝึกตาปกติจะทำให้ได้เหมือนกบคนที่ก็ต้องอาสัสิทธิมันก็ไม่ได้อีกถ้าอยากไปใช้ัิญาวิชาสสนก็ต้องไปหาสิทินอันนี้อารมณ์ก็ดึงกันคนที่ได้เมินได้ของเก่ามาแล้วก็นดึงอยู่ครับหนึ่งก็ได้ชาเป็นเรา แสำหรับที่ท่านไม่เคยทำอะไรมาเลยก่อนทำไมยังได้เพราะว่าท่านไม่มีอารมณ์ดึงืึงมาถึงจับนมามบัตาชาเทวานมามบัติชาจนนามบัตาไปเลยของเก่ามันไม่ดึงยิ่งได้เร็วกว่าฉะนั้นท่านที่หากว่าจะเรียนญาณุมาแล้วได้ช้าไปหน่อย,ยก็ยังจะนามตัวเองว่าเร็วมันเป็นเรื่องธรรมดาธรรมดาก็จริงจริน เท out, Red, ี่ต่อไปก็มาพูดถึงการปฏิบัติทำยังไงอารมณ์จิตเยี่ยได้ก็ต้องใช้อารมณ์จิตของเราเบาๆอย่ามันแรงนักตัวการขึ้นก็มัมาขางแบบนี้เป็นกาขึ้นโดยอุปจาระสมาธิไม่ใช่ก้าวขึ้นโดยกำลังสั่นเป็นการแตะแตะอุปการอย่างอี้อาการแทบเบาๆมมนต้องเบามาจากศีล อารมณ์คุมสินเบาๆเพื่อสบายสบายไม่ต้องถึงกับเครียดถ้าอารมณ์คุมสินเบาสบายสบายก็แสดงว่าสินอยู่ในกำลังใจของท่านอเมร่าเหนือกำลังที่จะทำลายสินที่เป็นสุขอระไรภาวนาแล้วก็ภาวนาแบบเบาๆเพื่อสบายสบายใจสบายไม่นั่งเกินไปหรือก็ไม่ย่อหย่อนเกินไปพอใจเป็นสุข คำภาวนาว่าน้อวบชา,าให้ขึ้นใจจริงๆถ้ามีคนถามว่าภาวนา,า,า,าน้ำอวบชาแล้วจะาพุธโอไปไว้ไที่ไหนก็มีคนถามใจก็รับตอบว,ว่าพทุทโธก็ยังวางไว้ในใจพวกเรายถ้าเราต้องการจิตสบายลงไปสุขมรนดาภาวนาพุทโธหรือสมาธิหันก็ได้ แต่ว่าต้องการจะใช้กําลังจิตจริงๆเพื่อถึงอย่างนั้นอย่างนี้เราก็ไม่ใช้นามานะปานถ้าคนแล้วเราจะใช้ถ้าต้องการจะจิตเป็นสุขก็ภาวนาตามสบายเท่าทินถ้าเราจะใช้อารมณ์เพื่อรู้รือวก็คู่ไปเข้าสู่ก็คื่นแล้วก็จะใช้แบบนี้เหมือนกับต้องอย่าอยู่เป็นสุขนอนอยู่กับบ้านไปยันหน้าเยนอนท้าไหนก็ได้ ้าต้องการจะไปที่กลายต้องงชปพาหนะไปงช้รถส่ง้เรือเป็นกตัวคำว่าภาวนามาวนาะทาก็หมายว่าเป็นสิตที่รวมกำลังขวาิญยาทั้งหมดเขมาไว้ในจุดเดียวกันเหมือนกับเราใช้รถหรือใช้เครื่องบินไม่เข้าใจตามนี้นะเองคำภาวนาใดๆนด้ไม่้ามวิธีที่ได้จริงๆต้องใจสบาย อารมณ์จิตมาเป็นสุขอารมณ์จิตเป็นสุขยิ่งน่าสิ้นแบบสบสมัย่าๆนั่วอารมณ์จิตเป็นสุขสมัยพระอารมณ์รักษาศีดีสรงศี่ตรงตัวแบบสบายเวลาภาวนาก็ภาวนาให้ใจสบายสบายรู้สึกจิตเบาๆแต่อารมเป็นสุขเลยไม่ต้องกดทับแน่นนก เวลาที่เราจะปรงขันห้าก็ใช้อารมณ์สบายๆเบาๆนั่นแหละอารามณ์สบายอารมณ์เบาต้องการจงกันไขในเต้าปรงให้มันชินมถ้ามันมีรู้สึก,กาส่าเปสอนธรรมดาถ้าจิตใจเราเห็นกายเกิดเป็นทุกข์เ็นั่งความหาทุกข์มันอยู่ตรงไหนเนาะกายเกิดกายแกเป็นทุกข์มันก็ยังมองไม่เห็น การป่วยไข้ไม่สจบายเป็นทุกข์มันก็มองไม่เห็นการเสียตายการที่เราจะตายทุกเวทนาบีบกันมองไม่เห็นถ้าบอกว่านั่งมันเป็นทุกข์ขม่าอาจะร่างกายเป็นทุกข์ก็มองไม่เห็นทุกข์เวอเป็นทุกข์ก็ไม่เห็นแต่เป็นทุกข์ก็ไม่เห็นป่วยเป็นทุกข์ก็ไม่เห็นตายเป็นทุกข์ก็ไม่เห็นก็ลงไม่มีความรู้ึกี่าวกันจะทุกข์อย่างนี้มันก็หนัก อันนี้จะเห็นว่ามันเป็นทุกข์เจตต้องบังคับว่าเกิดมันเป็นทุกข์ยังไ,ไหแกเป็นยังไงต้องควานหาว่าคนแก่ก็เป็นยังไงจึงเป็นทุกข์คนไข้ไข้ไม่สบายเป็นยังไงก็จึงเป็นทุกข์กีนขนขไไนยนี้เราเจ็ดนี่ไม่มีทางไปหรอกมันไม่เห็นเยานต้องจิตมันต้องรู้จักจนกินด้วยกำลังของปัญญา ไอ้เกิดมามีชีวิตอยู่แล้วปวดต้องขี่ต้องเที่ยวมาเป็นปวดฉุนทุกข์มันหิวมันห่วยมันหนาวเกินไปร้อนเกินไปมันเปตกปะดฉุทุกข์การป่วยไข้ไม่สบายนี่คือความป่วยนี่คือมันคินว่ามันทุกข์แกหูฝ้าตาตาแดงไม่ดีไปสุขก็ไม่ทุกข์ตอนนี้กเราปั๊บไม่กงมีความรู้สึกกันทีละโอ๋หนโลกของโลกไม่มีใครสุขมันมีแต่คนทุกคนมั่ง นนอม่ต้องาไล่เบี้ยี่ข้อละข้ออาจางยใช้กำลังไล่เบี้ยี่ยขอละข้อที่ไม่้กินชาตินี้มันชาติไมด้กมันต้งเล็เข้าสูนาฏเห็นทังทีแว่าคนที่ทำงานทําการใน่วนมันเป็นทุกข์ทั้งหมดเล้ถ้าททำงานก็เป็นทุกข์นั่งม่เส้เป็นทุกข์นอน่เส้องเป็นทุกข์วังเป็ทุกข์ต้อการเกิดการแก่วามป่วยมั่ เราได้กำลังใจเพราเรามีความรู field, Jedi, formas, ้ึก ah ี่าวกัโลกนี้ไม่ใช่เรื่องไปเกี่กัคนเป็นรทวดาหรือมสบายโชคราวไม่ใช่เรื่องพอคนเรจะหนาก็มาใหม่ปฏิทานดีกว่านิพพานประดับอารมณ์ทีเขาึงนิพพานในอารมณ์ดับนหดับอะไรดับอะไรและความรักอยากมีผัวมีเมีย ดับโลภะความโลภะอยากรวยดับโทสะความโทสะคือคิดที่กระจายหันดับความโง่ติดเรื่อว่ามนุษย์โลกเป็นสุขสวรรค์โลกสุขสมตะโลกสุขจิตมีความต้องการอย่างเดียวคือพระนิพพานแล้วจิตมีความต้องการอย่างเดียวคือปฏิยาตาความรัก สับโลภะความโลสัตัทัท์สัคว์มัตสัตโ์สัตวดเัตวารัตว์ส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 ั้ว์สัต่อเั้จ์สาตว์สัตว์สัรว์สัตว์สัตว์สัตน์สัตว์สคตว์สัตว์สัตว์สัตากสัตวึสนตว์สัตว์สัตว์สัว์สว่าัตี์สัวสัตวาสัตว์สัตวสัตว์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 สัตตว์สต การคิดอย่แย่ฆ่ากันต้องเป็นสองให้ประโยชน์ต้องมีโทษไม่ฆ่าแล้วก็ตายขาดแล้วก็ตายเรก็ตายไปวิ่ฆ่ากันไหมถ้าจิตใจที่เกิดมิยึดกนั่งไปนอนไปรอมาโง่เฉยๆีตาเราจิตก็เรามีความรู้สึกอย่างนี้ทุกคนมีปัญญาเราภาวนาตรงตัว จิตใจความรู้ส e ึกไม่ได้ปัญญาก็อวาเปลาการรวมตัวคับเดยว่ก็จะไม่นั่งได้สีสมาธิปัญญาเป็นแค่เรวมองสมาอะไรจะใช้ได้น่อนั้นอรมันดาท่านพระธรบิท่านก็ไูดยาวมากต่อตอนนี้ก็เพราความเข้าใจอรมดาท่านพระธรรมิษัท่านไ่แน่นก็จะเข้าใจหรือไม่เข้าใจนะก็อไปนี้ไปแล้รมท่านพระธริษัสทุกน สร้างใจให้ตรวกำลงจิตในวันกำหนดรู้ละมัดใจเข้าออกแต่คำภาวนาและทิ่เป็นนาธรรมดยาไสยเป็นวอาจะ่ดนที่ิยาบอก่อโูนแนะนำเดยเข้าไปที่ไม่กันท่านเวลาที่พูดแนะนำเข้าไปแนะนำนยขอทุกคนพักคำภาวนาใช่ไหมแล้วับคำเจรนาทํนใจสบายเป็นน้ำใจใกาจเสียที่เขาแนะนำท่านได้